ในโอกาสวันสงกรานต์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ ในนามของผู้บริหารมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์นะครับ บุคลากรรวมทั้งเจ้าหน้าที่นะครับ ก็ ได้มาร่วมกันในวันนี้นะครับ แล้วก็ในนามของผู้บริหารมหาวิทยาลัยนะครับ ซึ่งผมเป็นอธิการบดีก็ขออวยพรในโอกาสเทศกาลวันสงกรานต์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ให้ บุคลากรของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ทุกท่านนะครับ ได้มีความสุขความเจริญรุ่งเรือง แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลาย มีความสำเร็จในหน้าที่การงาน มีความก้าวหน้า มีตำแหน่งที่สูงขึ้น การเงินให้เงินไหลมามากๆ การติดต่อการค้าขายขอให้สำเร็จทุกเรื่อง ขอให้ชนะศัตรูหมู่มารทั้งหลาย ขอให้เป็นที่รักของมนุษย์ทั้งหลาย ขอให้มีโชคลาภอยู่เสมอ และก็ที่สำคัญนะครับ ก็คือขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง อายุยืนยาวนานตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ แล้ว ท่านที่จะเดินทางนะครับ ไป ร่วมฉลองในเทศกาลกลับบ้านหรือต่างๆ ก็ขอให้ท่านนะครับ ได้เดินทาง ทั้งไปและกลับนะครับ โดยปลอดภัยและกลับมาช่วยมหาวิทยาลัยในการพัฒนามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์นะครับ ต่อไปครับผม สวัสดีปีใหม่ครับ
รำคู่อยู่เคียง